ลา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 
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดี อ้าวเด็กๆ สวัสดีค่ะ คุณครูกิ๊กมัวแต่ร้องเพลงเพลิน ยังไม่ได้สังเกตเลยว่า วันนี้ถึงบทเรียนออนไลน์แล้วใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆทราบไหมคะ ว่าคุณครูกิ๊กมีบทเรียนออนไลน์อะไรมาสอนเด็กๆ แต่เมื่อตะกี้คุณครูกิ๊กร้องเพลงเกี่ยวกับอะไรคะเด็กๆ ไหนใครสังเกตตอบคุณครูกิ๊กได้บ้างยกมือค่ะ ใช่แล้วค่ะ คุณครูกิ๊กร้องเพลงโรงเรียนของเราน่าอยู่ใช่ไหมคะ สัปดาห์นี้คุณครูกิ๊กสอนเด็กๆเรื่องโรงเรียนของเราและเด็กๆทราบไหมคะ ว่าโรงเรียนของเราชื่อว่าโรงเรียนอะไรคะ ใช่ค่ะ โรงเรียนของเราชื่อว่า โรงเรียนเทศบาลวัดศาลามีชัย แต่ก่อนอื่นคุณครูจะพาเด็กๆ ไปดูคลิปวิดีโอก่อน เด็กๆ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยจ้า
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
เด็กๆ คะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆ รู้จักกับฝ่ายบริหารของโรงเรียนนะคะ นางสาวประภาสีคำนวณจิตท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดศาลามีชัย และก็มีรองทั้ง 3 ท่านนะคะ นายสินชัยสุวรรณดี รองผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดศาลามีชัย ท่านต่อไปนะคะ นางพรพิมลราชกิจกำธรท่านเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดศาลามีชัยค่ะ รองท่านต่อไปนะคะ ท่านชื่อนายธนาการพินภาค เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดศาลามีชัยนะคะ เด็กๆพบท่านผอ.และรองผู้บริหารทุกท่านเด็กๆสามารถทักทายท่านได้นะคะท่านใจดีมากค่ะเด็กๆต่อไปนะคะก็จะเป็นคุณครูประจำชั้นของเด็กๆชื่อว่า นางมณฑา ฉุ้นประดับคุณครูกิ๊กค่ะเด็กๆและก็จะมีคุณครูสายชั้นอนุบาล1ถึงอนุบาล3ของอนุบาลนะคะ และโรงเรียนเทศบาลของเราก็จะมีนักพัฒนาคอยดูแลความสะอาดนะคะ ส่วนนี้คือ ตึกอาคารเรียนอนุบาลนะคะเด็กๆและทวดจันทร์เด็กๆมาโรงเรียนแล้วเด็กๆต้องไหว้ทวดจันทร์ด้วยนะคะ อันนี้ห้องเรียน ของน้องๆนะคะเด็กๆยังไม่ได้มาตอนนี้นะคะเมื่อเปิดเรียนอย่างปกติ เด็กๆก็จะได้มาเรียนในห้องเรียนห้องนี้เด็กๆอยู่อนุบาล1/3ห้องเรียน MEP นะคะเด็กๆเห็นไหมคะห้องเรียนของเด็กๆสวยไหมคะ ห้องเรียนของเด็กๆสวยมากเลยนะคะ คุณครูของเด็กๆมีด้วยกัน2ท่านนะคะคือคุณครูกิ๊กและก็ Teacher ทิมมี่นะคะจะคอยสอนเด็กๆดูแลเด็กๆห้องเรียนของเด็กๆนะคะก็มีมุมเรียนรู้ต่างๆที่เป็นภาษาอังกฤษ นะคะมีล็อกเกอร์ให้เด็กๆได้ใส่ที่นอนด้วยเด็กๆชอบไหมคะห้องเรียนของเด็กๆสวยใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปชมเยี่ยมชมบรรยากาศต่างๆของโรงเรียนเทศบาลวัดศาลามีชัยนะคะ เมื่อเด็กๆเข้ามาทางประตูก็จะเห็น นะคะ จุดคัดกรองของโรงเรียนนะคะอันนี้คือตึกอนุบาลเป็นสีเขียวตึกอนุบาลนะคะอันนี้คือถนน หลังตึกอนุบาลนะคะ บรรยากาศของโรงเรียนร่มรื่นสวยงามมากเลยค่ะเด็กๆสีสันสวยสดใส นะคะ อันนี้สวนหย่อมของโรงเรียนมีคำว่ายินดีต้อนรับทุกคนที่เข้ามาในโรงเรียนนะคะ สีสันสวยสดใส ดูแล้วสบายตามากเลยค่ะเด็กๆ นี่คืออาคารเรียนของพี่ประถม เสาธงนะคะ มีตึกโดมไว้ให้เด็กๆเข้าแถว บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายค่ะต้นไม้เขียวสวยงามเลย ที่เด็กๆเห็นอยู่นี้นะคะ คือโรงอาหารของโรงเรียนนะคะ เมื่อเด็กๆมาโรงเรียน เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆมาทานข้าวมาทานขนม ที่โรงอาหารนะคะ โรงอาหารของเด็กๆสวยไหมคะสีชมพู นี่คือบริเวณโดมของโรงเรียนนะคะไว้สำหรับทำกิจกรรม
ต่างๆ ไว้สำหรับเข้าแถวนะคะ เมื่อเด็กๆมาโรงเรียนแล้วเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรม คุณครูจะพาเด็กๆเดินชมโรงเรียนนะคะ ให้เด็กๆดูบรรยากาศดูความสวยของโรงเรียนนะคะ ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆมาเที่ยวเยี่ยมชมตึกอนุบาลนะคะ ข้างหน้าเป็นตึกอนุบาลสีเขียวเดินเข้ามาจาก
จ๊ะเอ๋ เป็นไงคะเด็กๆ เด็กๆได้ดูคลิปเกี่ยวกับโรงเรียนของเราน่าอยู่แล้วใช่ไหมคะ เด็กๆรักโรงเรียนเทศบาลวัดศาลามีชัยไหมคะ โรงเรียนของเราน่าอยู่ ภูมิทัศน์สวยงามใช่ไหมคะเด็กๆ สะอาดและก็ร่มรื่นด้วยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูกิ๊กก็มีเรื่องโรงเรียนของเราน่าอยู่ มาให้ความรู้ให้เด็กๆเรียนรู้เพียงแค่นี้นะคะ และที่สำคัญคุณครูกิ๊กขอฝากไว้นิดนึงนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ รักษาสุขภาพนะคะ จะไปไหนนะคะ ถ้าไปในที่ที่คนแออัดก็พยายามนะคะ ไม่หลีกเลี่ยงในสถานที่แห่งนั้น แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ น้องก็ต้องสวมใส่แมสนะคะ แล้วก็ล้างมือด้วยน้ำเปล่านะคะ หรือไม่ก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็อยู่บ้านไม่ดื้อเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็เป็นเด็กดี แล้วก็เป็นที่รักของคุณครูกิ๊กนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูกิ๊กขอลาไปก่อน แล้วพบกับคุณครูใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย